สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ รายการส่องเศรษฐกิจกระจายเสียงทางสถานีวิทยุพลปตอ Travel Radio คลื่น FM 104.5 MHz ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับสำหรับวันจันทร์นี้ดำเนินรายการโดยคุณอมรรัตน์จรูญสมิทธ์และผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยศศิริและท่านผู้ฟังค่ะ
ครับก็วันนี้ก็เป็นวัน หยุดเนาะเป็นวันหยุดที่ไม่ได้คิด
ค่ะ วันหยุดชดเชย
ว่าจะเป็นวันหยุดมาก่อน
ไม่
เดี๋ยว
รู้ไหมว่าวันหยุดวันนี้มาจากไหน
มาจากวันสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือตอนวันสงกรานต์เนี่ยก็คือ ช่วงนั้นโควิดระบาดใหม่ๆนะคะ รัฐบาลก็ไม่อยากให้เกิดการหยุดยาวกลัวคนจะแห่กลับต่างจังหวัดกัน ก็เลยวันหยุดสงกรานต์ซึ่งต้องหยุดอะรัฐบาลก็ไม่ให้หยุด แล้วก็บอกว่าจะมาชดเชยให้ภายหลังนะคะแล้วอันนี้เป็นเขาก็เอาวันหยุดของเราไป3 วัน วันนี้คือวันแรกที่ชดเชยให้ แล้วยังเหลืออีก2 วันนะคะคุณยศศิริทดไว้ในใจนะ
นี่ คุณอมรรัตน์
ที่เขาต้องคืนค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรกับผมรู้ไหมคือที่บ้านก็จ้างเป็นแม่บ้านคนหนึ่งแล้วก็อีกคนเป็นพี่เลี้ยงดูแลแม่ผมใช่ไหมทีนี้เนี่ยตามปกติในสเกจ
ค่ะค่ะ
u ที่บริษัทเขาส่งมาให้เราต้องจ่าย OT วันสงกรานต์3วันใช่ไหม
เออ
ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะ
ค่ะ
คือผมก็จ่าย OT ตาม กำหนดของบริษัทไงผมก็จ่ายไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ยพอดีแม่
จ่ายล่วงหน้าเหรอของเดือนเมษาเหรอคะ
ก็จ่ายวันตามวันสงกรานต์ไงเพราะว่าบริษัทเขาบอกว่าวันสงกรานต์นะมันตามสเกจ
อ๋อ
u หลายปีเขาอะนะฮะว่าสงกรานต์เราต้องจ่าย
ค่ะ
OT ใช่ไหมเราก็จ่ายไปแล้วปรากฏว่าแม่บ้านก็ยังอยู่นะแต่ว่าพี่เลี้ยงดูแลแม่ผมเนี่ย เขาลาออกไปแต่เขารับ OT ไปเสร็จแล้วก็มีคนใหม่มาปรากฏว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับคนใหม่ใช่ไหมผมเลยต้องจ่าย OT อีกรอบนึงอะ
อ๋อคนเก่าก็ถือว่าได้โบนัสไป
ทีนี้ ไม่ คนเก่าเขาออกไปแล้ว
3วัน
นะความจริงมีเรื่องนินทานะพูดถึงเรื่องสตาฟเนี่ยคุยได้ยาวมากเลย
แต่ก็ ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดสั้นๆนิดนึงแล้วกันไหนๆมาแล้วนะฮะก็คือ คนเก่าเนี่ยที่มาเป็นพี่เลี้ยงแม่ผมเนี่ยเขาทำงานได้ดีนะเขาคือเขาเป็นเหมือนผู้ช่วยพยาบาลเลยทำได้ทุกอย่างนะคือหมายถึงที่เขาบอกนะทำ suction ได้ทำอะไรได้ฉีดยาได้อะไรได้เนี่ย แต่คือแกสามีทิ้งหรือไงหรือโดนซ้อมมาหรือไงไม่รู้แกมีอาการทางจิตนะฮะอยู่ดีๆเนี่ยแกเดินออกไปพูดคนเดียวนะฮะนอกบ้านเนี่ยวันละ10
อ๋อค่ะ
รอบเนี่ยเสร็จแล้วบางทีก็เดินไปหลังบ้านด้วยนะครับตอนเดิน
อืม แล้วตอนแรกๆไม่งงเหรอฮะ
ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้
อ๋อไม่รู้
ผมก็ทำงานไปเนาะเราก็ไม่รู้ไงเสร็จแล้วแม่บ้านเนี่ยเขาก็ยืนอยู่นะปรากฏว่า ตอนหลังผมไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยแกเดินผ่านแม่บ้านไปเสร็จแล้วก็ไปยืนคุยกับต้นกล้วย แม่บ้านก็ยืนงง
ค่ะ
<laughs> ยืนงงจนกระทั่งเนี่ยแกออกไปหน้าบ้านเนี่ยไปยืนแล้วเวลาจะออกไปนะคุณแกใส่หน้ากากใส่หมวกใส่อะไรนะหน้ากากทั้งหน้ากากอนามัยแล้วก็ที่ปิดหน้าที่เป็นใสๆอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแกก็ออกไปยืนพูดคนเดียวอยู่หน้าบ้านวันละเป็น10หนเลยจนกระทั่งข้างบ้านเขาถ่ายวิดีโอคลิปไว้แล้วส่งไปให้พี่ผมซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกันดูแล้วเขาบอก
ค่ะ
คือข้างบ้านเขาคิดว่าเขาเดินไปด่าแม่ผมไงปรากฏว่าคือจริงๆแล้วเขาด่าสามีเก่าเขาอะ
อ๋อ
ซึ่งเราก็สงสารนะแต่ว่า
ค่ะค่ะ
เราก็กลัวเหมือนเป็นอาการทางจิตนะแล้วตอนหลังผมไปคุยกับแม่ผมนะเขาบอกว่าแม่ผมบอกว่าแกก็บอกนะว่าแกต้องกินยาแต่แกไม่กินอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมว่า 5-6 ปีที่ผ่านมาที่แม่ผมไม่สบายเนี่ยนะ ผมมีทั้งแม่บ้านทั้งพี่เลี้ยงแม่เนี่ย มีอาการแบบนี้ 3-4 คนนะคุณ มันทำให้คิดว่าคนไทยเรานะโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงเนี่ย
อืม
มีปัญหาในครอบครัวนะแล้วมีอาการทางจิตนี่เยอะมาก นะฮะบางคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะนั่งพูดคนเดียวอ่ะเหมือนกับมันอัดอั้นในใจอ่ะมัน
ค่ะ
เป็นทรมาเป็นอาการที่จิตเป็นแผล นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพูดคนเดียวเนี่ยซึ่งบางคนก็ไม่ได้มีอาการก้าวร้าวนะก็โอเคแต่บางคนมีอาการก้าวร้าวนะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงแม่ผมเหมือนกันโดนสามีซ้อมนะแล้วก็แกมีลูกอยู่กับสามีแล้วแกกลับไปไม่ได้สามีไม่ยอมให้ไปพบลูกอ่ะ
ค่ะ
ซึ่ง รายนั้นก็น่าสงสารนะคือ ก็ไม่ถึงกับ จิตไม่ดีแต่ว่า คือแกบอกแกพูดกับผมนะว่าแกคิดมากเวลาแกคิดถึงเรื่องครอบครัวแล้วก็จะปวดหัวแล้วก็ปวดไปชาไปถึงแขนอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมค่ะ
นะ อันหนึ่งนะที่เห็นนะ คือสภาพครอบครัวคนไทยที่ ว่ารายได้ไม่ได้สูงมากนะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย มีสภาพแบบนี้เยอะมากเลยคือหมายถึงบ้านแตกอะนะฮะคือส่วนหนึ่งก็ต้องบ้านแตกนะถึงมาทำงานตามบ้านเนี่ยเนาะแล้วก็หนีหนี้มาก็มีอะไรก็มีนะฮะที่มาอยู่บ้านผมในช่วง5ปีที่ผ่านมามีหลายคนนะเข้าเข้าออกออกบางคนก็ดีมากนะบางคนก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีที่อาการที่กระทบกระเทือนทางจิตเนี่ยประมาณ4คน
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยผมนึกอยู่เสมอเลยนะว่า มันต้องมีหน่วยงานราชการที่จะดูแลนะฮะคนไทยนะครับอาจจะเป็นผู้สูงอายุมั่งหรือว่าคนที่ครอบครัวแตกนะครับเช่นนี้บ้างอ่ะคิดว่ามีเนาะแต่ว่าทำไม ไม่รู้ไปถึงไหนยังมีอีกคนนึงนะชื่อชมพู่นะนี่ขอพูดถึง ยังอยู่ที่สำนักงานเลยคือส่งไปที่ไหนเขาก็ส่งกลับนะแกนั่งพูดคนเดียวนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็
แล้วทำไมสำนักงานเขาถึงรับคน ลักษณะนี้เข้ามา
คือเหมือนเวลาเขาอยู่สำนักงานเขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรไงแล้วก็สำนักงานเขาก็ไม่ได้มาใกล้ชิดไงมันไม่เหมือนเวลามันอยู่บ้านเรามันใกล้ชิดกว่าไงสำนักงานนี้เขามีคนเป็นร้อยๆคนไง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือเพื่อนๆเขาจะรู้อ่ะนะฮะคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้นะฮะแต่ว่าหมายถึงเขานอนด้วยกันอะไรกันเวลาเขาไม่ได้ถูกส่งมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะอยู่ที่สำนักงานแล้วเขา ก็จะใกล้ชิดกันหมายถึงคนที่เป็นพนักงานด้วยกันนะเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะผมเขียนเรื่องสั้นได้แล้วคุณมีเยอะแยะเรื่องตลกก็มีเรื่องอะไรก็มี
ค่ะ
<laughs> แต่เดี๋ยวกลับมาเรื่องเราก่อนนะคือวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคุณอมรรัตน์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ตลาด
ชดเชยวันสงกรานต์ไม่ใช่วันสงกรานต์ค่ะ
ใช่วันศุกร์
ชดเชยวันสงกรานต์ชดเชยวันหยุดสงกรานต์
เนี่ยแม่บ้า นเขาก็ถามแล้วว่า วันจันทร์เนี่ยจะมีใครไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่าผมคิดว่าคง
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับวันสงกรานต์
ก็
ไม่ใช่วันสงกรานต์เลยค่ะ
ใช่แต่ว่าวันสงกรานต์เราไม่ได้เล่นน้ำไง <laughs> ใช่ไหม
อ๋อ
แล้ววันนี้เนี่ยซึ่ง
เขาแค่ชดเชยวันหยุดให้เฉยๆสงกรานต์เดี๋ยวไปเล่นปีหน้าถ้าเกิดว่า
แล้ว ก็คงไม่มีใครออกไปสาดน้ำกันเนาะ
การระบาด การระบาดของโควิด-19 ไปหายไปแล้วนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องโควิดนะกลับมาเรื่องเราเลยนะก็บอกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่า ผลของการ ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนาเนี่ยก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือเศรษฐกิจนะไปดูตัวเลขจนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะฮะบอกว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมีตัวเลขสะสมนะฮะของผู้ติดเชื้อจนถึงวันอาทิตย์นะฮะ 16,223,175 คนนะฮะมีจำนวนผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด 648,808 คนนะฮะฟื้นจากการติดเชื้อปกหายแล้วอะนะฮะ
ค่ะ
9,925,435 คนมองตัวเลขกลมๆนะคือ
ค่ะ
ติดเชื้อสะสมทั้งหมดเนี่ย16 ล้านกว่าคนนะฮะแล้วก็หายจากการติดเชื้อเนี่ย9 ล้าน 9 แสนก็ประมาณ10 ล้านคนว่างั้นเถอะนะครับแสดงว่าหายไปหมายถึงว่าฟื้นตัวขึ้นมามากกว่าครึ่งเนาะมากกว่าครึ่งไปเยอะอะนะฮะจาก16 ล้านเหลือประมาณ10 ล้านเนี่ย10 ล้านหายเนี่ย แต่ก็เสียชีวิตไปประมาณ 600,000 คน 600,000 คนนี้ไม่ถึง 5% นะก็
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะแต่ว่าตอนช่วงแรกๆที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยพูดถึงจำนวนผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัส HIV นะฮะแต่ผมยังไม่ได้ดูอัปเดตตัวเลขนั้นนะแต่ประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เสียชีวิตจากโรคเอดส์นะฮะประมาณ 600,000 คนปีนี้นะตอนนี้ผมคิดว่าอาจ
อืม
จะเชื้อไวรัสโคโรนานี่อาจจะแซงแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวต้องขอไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพฤติกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนากับพฤติกรรมของเชื้อโรคเอดส์เนี่ยมันคล้ายๆกันนะฮะอย่างที่ว่าเนี่ยมัน
ค่ะ
เป็น RNA มันไม่ใช่ DNA เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอตัวเชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่ stable ไอความที่มันไม่ stable นะไวรัสเนี่ยเวลามันไป อยู่ในร่างกายคนหรือสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันจะไปบอกเซลล์ของร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้นนะให้ผลิตไวรัสขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนั้นเนี่ยมันอาจที่จะกลายพันธุ์ได้นะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อมันเป็น
ค่ะ
RNA นะทีนี้เนี่ย ไอ้บังเอิญไอ้ไวรัสโคโรนานี่มันก็เป็น RNA ด้วยเพราะฉะนั้นก็น่ากลัวนะว่ามันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะฮะซึ่งเราก็เห็นนะโรคเอดส์อยู่กับมนุษย์มา เกือบ30ปีแล้วมั้งนะฮะก็ยังไม่มีอะไรที่รักษามันอย่างหายขาดได้นะฮะทีนี้เนี่ย เราทั้งโลกนะกำลังคิดว่าตัวเปลี่ยนเกมนะที่จะทำให้ สังคมในโลกนี้มันดีขึ้นกลับไปอย่างน้อยไม่เหมือนก็ใกล้ๆของเดิมนะ ก็คือวัคซีนเนี่ยนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ออกมาบอกว่าวัคซีนเนี่ยคงจะไม่มีในโลกผลิตให้เราเห็นจนถึงประมาณต้นปีหน้า
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ก็ยังคิดอยู่ว่าแล้วมันเป็น RNA เหมือนเอดส์เนี่ย แล้วพอถึงต้นปีหน้าเนี่ย มันจะกลายพันธุ์ไปอีก 2-3 อย่างหรือเปล่านะครับซึ่งทำให้ มนุษย์เนี่ยจะต้องไปหาวัคซีนใหม่ๆมาเรื่อยๆหรือเปล่านั่นก็เป็นเรื่องนึงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ไปดูนะครับตัวเลขที่เกิดขึ้นนะในประเทศไทยนะคุณอมรรัตน์ไม่รู้คุณอมรรัตน์รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าผมไปเดินนะตามห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะก็รู้สึกว่า
ค่ะ
สถานการณ์มันดีขึ้นนะมีคนไปคึกคักพอสมควรนะฮะในห้างสรรพสินค้าเหมือนกับ ประเทศไทยเนี่ยโอเคแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่มีผู้ติดเชื้อมา2เดือนกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ในโลกมันไม่ใช่อย่างนั้น นะฮะอันนี้เป็นตัวเลขนะครับเขาบอกว่าจน
ค่ะค่ะ
อย่างว่านะครับจนถึงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 67,413 คนนะครับผู้ติดเชื้อสะสมของสหรัฐนะครับ 4,315,709 คนเสียชีวิตสะสม 149,398 คนฟื้นตัวไปแล้ว 2,061,692 คนยังติดเชื้ออยู่ 2,104,619 คน มีอาการรุนแรง 18,984 คน นะฮะ ก่อนหน้านี้นะคุณอมรรัตน์ผมคุยกับบรรดารุ่นพี่ที่ เคยไปอยู่อเมริกาทำงานในอเมริกานานหรือนะฮะตอนนี้อพยพไปอยู่อเมริกาแล้วนะฮะเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอเมริกันไปแล้วนะฮะ หลายๆคนก็บอกว่าอเมริกาตอนนี้ไม่ค่อยน่าอยู่คุณมาดูเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นในอเมริกาตอนนี้นอกจากเรื่องไวรัสนะซึ่งตอนนี้ติดอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะฮะคุณอมรรัตน์
ค่ะ
ไปดูมันมีเรื่องอะไรอีกนะฮะ ก็อย่างที่ว่านายจอร์จฟลอยด์นะครับที่คนผิวดำเนอะที่ถูก เขาเรียกตำรวจมานะกรณีรู้สึกว่าจะไปฉกฉวยของในร้าน convenience store นะปรากฏว่าไปถูกตำรวจจับแล้วตำรวจนั่งทับนะ3คนนั่งทับแกบอกแกหายใจไม่ออกแล้วก็แกก็เลยตายไปเลยนะฮะเสร็จแล้วพอหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็มีคนออกมาถกเถียงกันนะแต่ว่า ตำรวจก็พยายามเถียงว่านายจอร์จฟลอยด์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็มีประวัติอาชญากรรมเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คนที่ถ่ายคลิปได้แล้วมันเห็นในคลิปอะว่าแกพูดบอกว่าผมหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะแล้วก็ทำให้เกิดการประท้วงทั่วไปในประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะแล้วก็ มีการประท้วงเนี่ยกระฉอกไปนอกประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยในประเทศต่างๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะในเรื่องการเหยียดสีผิวนะฮะนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะที่พูดที่มองถึงนะฮะหมายถึงว่าประเด็นที่จะมีปัญหาลองมองดูนะฮะสหรัฐเองเนี่ยจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่3พฤศจิกายนนี้ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องประเด็นทางการค้าเป็นประเด็นหลักนะตีกันอุตลุดกับจีนเนาะเสร็จแล้วพอถึงเดือนมกราคมเนี่ยก็สามารถที่จะ สรุปข้อตกลงทางการค้าในเฟสที่1ได้จีนนะฮะให้คำมั่นว่าจะซื้อสินค้าอเมริกัน 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐภายใน2ปีนะฮะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นไปอีกโดยตั้งอยู่บนเบสปี
ค่ะ
2017 นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นพอประมาณปลายมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์นะครับก็มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสหรัฐก็ โดยเฉพาะยิ่งนายทรัมป์นะฮะประธานาธิบดีเนี่ยก็ว่าจีนนะ อย่างมากบอกว่าไม่ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับไม่มีความโปร่งใสนะครับในการรับมือกับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานี่ก็เป็นประเด็นนะเพราะว่าสำหรับทรัมป์นะ คุณอมรรัตน์ถ้าเราไปนั่งในใจทรัมป์เนี่ยก็คงรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ
อุตส่าห์ทำดีมาแล้วมันเป็นปีสำคัญน่ะนะจะเลือกตั้ง
ที่จะเลือกตั้งใช่
เสร็จแล้วอะไรที่ทำมาดีๆหายหมดเลย
มัน หมดหมดกันเลยใช่ค่ะ
สำหรับสหรัฐนะคืออัตราการว่างงานที่ต่ำสุดในรอบ50ปีเนาะแล้วก็ มันทุกอย่างมันดีหมดตลาดหุ้นอะไรต่ออะไรมันนะมันขึ้นไปดีหมดเลยแต่ก็ปรากฏว่าถล่มทลายนะครับแล้วก็บอกว่าคนอเมริกันเนี่ยเนื่องจากต้องมีการมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมล็อกดาวน์ บอกมีการประมาณการกันว่าคนอเมริกันตกงานประมาณ20ล้านคน นะฮะในขณะที่ตัวเลขจากกระทรวงแรงงานสหรัฐบอกว่ามีจำนวนผู้ที่ยังรับสิทธิสวัสดิการการว่างงานถึง30ล้านคนอันนี้ก็คงมองได้นะเพราะว่า ในภาวะปกติเนี่ยมันก็มีคนตกงานอยู่แล้วนี่ตกเพิ่มอีก20ล้านเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะบวกกันเป็น30ล้านหรือเปล่าแต่ว่าจำนวนผู้
ค่ะ
เขาเรียกรับเงินสวัสดิการการว่างงานนี้ยังอยู่ที่30ล้านคน นะฮะก็ความสัมพันธ์สหรัฐกับจีนก็เสื่อมทรามลงอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
สหรัฐจริงๆแล้วมีเรื่องทั่วโลกแต่เรามาดูเรื่องสหรัฐกับจีนดีกว่าล่าสุดนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ สหรัฐอเมริกาสั่งให้จีนปิดสถานกงสุล ของจีนที่เมืองฮูสตันนะครับโดยมีข้อกล่าวหาว่าสถานกงสุลเนี่ย ทำจารกรรม นะฮะ
ค่ะ
นี่ถึงขนาดรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับนายไมค์ปอมปิโอนะฮะออกมาพูดว่า สถานกงสุลจีนเนี่ยที่ฮูสตันเนี่ย เขาบอกว่าเป็น hub คือพูดง่ายๆเป็นซ่อง spy อ่ะ <laughs> เป็น hub ของสายลับนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นศูนย์การจารกรรมทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาของจีนด้วยก็ประกาศให้ปิดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับล่าสุดนะครับ จีนประกาศ บอกให้สหรัฐปิดสถานกงสุลสหรัฐในประเทศจีน นะฮะอันนี้ก็เป็นการโต้ตอบนะครับโดยให้มีผลใน
ค่ะ
วันจันทร์นี้แหละนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ปรากฏว่า นะฮะก็บรรดาเจ้าหน้าที่สถานกงสุลสหรัฐนะครับก็ ต้อง แบบว่ารีบเร่งกัน ขนของออกมาจาก สถานกงสุลนะครับเพราะว่า deadline เนี่ยเป็นวันจันทร์มีเวลาด้วยนะรู้สึก 10 โมงเช้าวันจันทร์เดี๋ยวผมขอดูนี่เนี่ยนะฮะบอกว่าประเทศจีนนะครับสั่งให้ปิดสถานกงสุล ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ คือ แต่ว่าอย่างว่านะฮะเป็นวันจันทร์เนี่ยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าในขณะที่ เจ้าหน้าที่ของ สถานกงสุลของสหรัฐเนี่ยกำลังขนของออกมาจากสถานกงสุลเนี่ยก็มีจีนมุงเต็มเลยนะครับไปยืน
คือปิดเนี่ยปิดปุ๊บเนี่ยก็คือต้องออกจากประเทศจีนทันทีด้วยไหมคะเจ้าหน้าที่ทางการทูตของสถานทูตที่ถูกปิดอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้องออกทันทีนี่เขาก็บอกว่ามีรถเป็นรถแบบว่า
ค่ะ
รถบัสเนี่ยไปรอแล้วก็รับออกมานะตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะก็มีการขนออกไปแล้วก็มีคนจีนไปมุงถ่ายรูปมันเยอะแยะไปหมดแล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์นะ
ค่ะ
คนจีนที่ยืนอยู่แถวนั้นก็บอกว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศใหญ่มีอำนาจสามารถสั่งการปิดสถานกงสุลสหรัฐได้คือมันแสดงให้เห็นถึง
อืม
ความสัมพันธ์ที่ เลวร้ายลงอย่างมากเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมมีสรุปอันนี้เป็นของ
ค่ะ
รอยเตอร์นะครับทำเอาไว้ เขาบอกว่าเนี่ย ข้อเรียกร้อง มันก็เป็นการตอบโต้กันนะสหรัฐสั่งให้ปิดสถานกงสุลแล้วก็จีนก็สั่งให้ปิด สถานกงสุลสหรัฐด้วยเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ปี 2018 นะฮะวันที่
ค่ะ
22 มกราคมนะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับออกมาตรการเก็บภาษีศุลกากรเครื่องซักผ้าทั้งหมดและแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอันนี้จากทั่วโลกนะแต่ว่ามันก็โดนประเทศจีนด้วย นะฮะวันที่ 8 มีนาคมนะครับทรัมป์สั่งให้เก็บภาษี 25% ต่อการนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียม 10% เหล็ก 25% 10% อลูมิเนียมนะครับจากผู้ส่งออกทั้งหมดมายังประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งรวมไปถึงประเทศจีนด้วยอันนี้คือช่วงต้นๆจำได้ไหมคือเกาหลีใต้ก็โดนไปด้วยหลายๆประเทศรวมทั้งยุโรปก็โดนไปด้วยแล้วก็เม็กซิโกแคนาดาโดนไปด้วยนะฮะวันที่
ค่ะ
2 เมษายนนะครับจีนเก็บภาษีศุลกากรสูงถึง 25% ต่อสินค้านำเข้าจากสหรัฐ 128 ชนิด รวมไปถึงเครื่องบินและถั่วเหลืองด้วย นะฮะ3 เมษายนทรัมป์นะฮะเปิดเผยแผนการเก็บภาษีศุลกากร 25% หรือประมาณ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อสินค้านำเข้าจากจีนนะครับ22 สิงหาคมนะครับศาลยุติธรรมในนครนิวยอร์กออกหมายจับเมงวันซูนะฮะอันนี้เป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีนะฮะเป็น CFO นะครับ เพื่อให้มาขึ้นศาลพิพากษาในประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้ในข้อหาที่บอกว่าขายเทคโนโลยี คือจริงๆไม่ใช่บริษัทหัวเว่ยนะเป็นบริษัทในเครือของหัวเว่ยนะครับบอกว่าขายเทคโนโลยีให้กับประเทศอิหร่าน ซึ่งกำลังถูก มาตรการคว่ำบาตรจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ24 กันยายนนะครับสหรัฐเก็บภาษี 10%ต่อสินค้านำเข้ามูลค่า 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐจากจีนนะครับมีผลบังคับใช้นะครับ รัฐบาลอเมริกาพูดนะครับว่าอัตราภาษีศุลกากรนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 25% ในวันที่ 1 มกราคม 2019 นะครับจีนนะครับตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีนำเข้าต่อสินค้าสหรัฐมูลค่าประมาณ 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐ 7 ธันวาคมนะครับกระบวนการในศาลยุติธรรมของสหรัฐแสดงให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยมีการออกหมายจับเมงวันซูนะครับ เพราะว่าเชื่อว่านะครับมีการปกปิดความพยายามที่บริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับบริษัทหัวเว่ยนะครับที่จะทำการขายอุปกรณ์ให้กับประเทศอิหร่านนะครับซึ่งเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรสหรัฐต่อประเทศอิหร่าน ปี 2019 นะครับ 1 สิงหาคมนายทรัมป์ประกาศเก็บภาษีศุลกากร 10% ต่อสินค้านำเข้า 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐจากจีนนะฮะหลังจากที่มีการเจรจาเป็นระยะเวลา 2 วันไม่มีความคืบหน้า 5 สิงหาคมจีนหยุดซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐ และก็เงินหยวนของประเทศจีนอ่อนค่าทะลุ ระดับที่สำคัญทางจิตวิทยาที่ 7 หยวนต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ กระทรวงการคลังสหรัฐพูดว่าประเทศจีนเป็นผู้ชักจูงอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินของตัวเอง 13 สิงหาคมนะครับทรัมป์เสนอให้มีการชะลอการเก็บภาษี 10% ต่อสินค้านำเข้าบางส่วนในรายการสินค้า 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม นะครับ 23 สิงหาคม จีนประกาศมาตรการตอบโต้เพิ่มเติมในการเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าประมาณ 75,000 ล้านเหรียญสหรัฐจากสหรัฐ นะครับ 20 กันยายน สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐออกประกาศการยกเว้นภาษีศุลกากรต่อสินค้านำเข้าจากจีนประมาณ 400 รายการ นะฮะ 7 ตุลาคมกระทรวงพาณิชย์สหรัฐขึ้นบัญชีดำบริษัทจีน 28 บริษัทนะครับจำกัดการขายสินค้าของบริษัทของสหรัฐและเทคโนโลยีให้กับบริษัท จีน 28 บริษัทนี้นะครับจากข้อหาที่ว่าพวกเขามีความเกี่ยวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลสินเจียงนะครับประเทศจีนบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาควรที่จะหยุดการแทรกแซงกิจการภายในของเขา นะฮะ 11 ตุลานะครับหลังจากการเจรจาระดับสูงเป็นระยะเวลา 2 วันนายทรัมป์ประกาศข้อตกลงทางการค้าในเฟสที่ 1 ซึ่งรวมไปถึงการชะลอแผนการเก็บภาษีศุลกากรและประเทศจีนให้คำมั่นว่าจะทำการซื้อสินค้าเกษตรสหรัฐมากขึ้น นะครับอันนี้คือ เริ่มที่จะ เริ่มที่จะมาปรับความสัมพันธ์กันได้ 11 มกราคมนะครับ <coughs> มีชายชาวจีนอายุ 61 ปีรายงานว่าเสียชีวิตในเมืองอู่ฮั่น นะครับจากสิ่งที่มีการทดสอบทางห้องทดลองในชั้นต้น นะครับที่มีการรายงานในสื่อมวลชนของรัฐของประเทศจีนชี้ว่ามันเป็นเชื้อโรคไวรัสประเภทใหม่ 11 มกราคมนะฮะ 27 มกราคมสหรัฐออกคำเตือนการเดินทางไปยังประเทศจีน
ค่ะ
1 วันหลังจากที่คน 5 คนที่เดินทางไปยังเมืองอู่ฮั่น กลายเป็นผู้ที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อไวรัสในสหรัฐ 1 กุมภาพันธ์นะครับสหรัฐ สิงคโปร์รัสเซียและออสเตรียสั่งห้ามคนต่างชาติที่เคยเดินทางไปเยือนประเทศจีนในระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้เข้าประเทศ 17 มีนาคมนะครับจีนถอนใบอนุญาตสื่อมวลชนอเมริกันสำหรับหนังสือพิมพ์สหรัฐ 3 ฉบับ 28 พฤษภาคมนะครับ รัฐสภาประเทศจีนอนุมัตินะครับผ่านร่างกฎหมายรักษาความมั่นคงในเรื่องฮ่องกงนะครับแก้ไขปัญหาการแบ่งแยกต่อต้านการก่อการร้ายและแทรกแซงจากต่างชาตินายทรัมป์นะครับสั่งให้รัฐบาล ของสหรัฐเริ่มต้นกระบวนการยกเลิกการปฏิบัติเป็นพิเศษต่อของสหรัฐต่อเกาะฮ่องกงนะฮะ22 มิถุนายนสหรัฐพูดว่า จะเริ่มต้นปฏิบัติต่อสื่อมวลชนหลัก4แห่งของจีนในลักษณะการเป็นสถานทูตจากต่างประเทศคืออันนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะคุณอมรรัตน์
ค่ะ
มันก็ทำให้เขาต้องรายงานหมดเลยว่ามีทรัพย์สินยังไงมีใครบ้างมีประวัติยังไงนะฮะเหมือนกับสถานทูตต้องรายงานเวลาส่งคนมาคือเวลาส่งคนไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยประเทศผู้รับ ต้องยอมรับแต่ละคนนะว่าจะยอมรับให้ไปอยู่อ่ะ นะฮะ1 กรกฎาคมนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนายไมค์ปอมปิโอนะครับพูดถึงกฎหมายความมั่นคง ของฮ่องกงนะครับว่ามันเป็นการปรามาสทุกประเทศในโลกนะฮะและพูดว่ากรุงวอชิงตันจะเดินหน้าตามคำสั่งของนายโดนัลด์ทรัมป์ในการยกเลิกสถานะพิเศษสำหรับฮ่องกง 1 กรกฎาคมนะครับจีนเรียกร้องให้องค์การทั้งด้านสื่อมวลชน4แห่งของสหรัฐ เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิบัติการของเขาในจีนในขณะที่จีนพูดว่ามันเป็นมาตรการตอบโต้มาตรการดำเนินการของสหรัฐต่อสื่อมวลชนของจีน 13 กรกฎาคมนะครับสหรัฐปฏิเสธการกล่าวอ้างสิทธิ์ในทรัพยากรนอกชายฝั่งทะเลของจีนในบริเวณส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้นะครับ จีนวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าท่าทีอเมริกันทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น นะครับก็บรูไนมาเลเซียฟิลิปปินส์ไต้หวันเวียดนามนะครับอ้างสิทธิ์เหมือนกันในบริเวณประมาณ 90% ของท้องทะเลบริเวณนั้นนะครับ22 กรกฎาคมก็ เมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยเนาะสหรัฐบอกให้จีนปิดสถานทูตในเมืองฮูสตันและแหล่งข่าวต่างๆบอกว่ากรุงปักกิ่งกำลังพิจารณาการตอบโต้ก็จริงๆก็ตอบโต้ไปแล้วนะ <laughs> ก็
ค่ะ
อย่างที่ว่านะครับก็ บอกให้ปิดสถานกงสุลที่เมืองเฉิงตูนะครับในบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลเสฉวนนะครับเจ้าหน้าที่ สถานกงสุลจะต้องออกไปนอกอาคารมีเส้นตาย 10 นาฬิกาของวันจันทร์นี้นะฮะก็ 2 นาฬิกา GMT ก็บวก 7 ประมาณ 9 โมงเช้าเวลาไทยนะ ถ้าสรุปไปแล้วนะภาพรวมในโลกนี่มันยุ่งวุ่นวายหนอนะคุณอมรรัตน์
ค่ะ
คืออย่างที่ว่านะมีเรื่องไวรัส โคโรนาซึ่งไม่รู้ว่าคุณไวรัสนี่จะอยู่กับเราไป แบบ โรคเอดส์หรือเปล่า <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยก็หวังพึ่งวัคซีนกันนะในขณะที่ประเทศไทยนะคุณอมรรัตน์ก็ดูเหมือนสถานการณ์การระบาดไวรัสเนี่ยเราคุมอยู่นะเหมือนกับผมมีความรู้สึกนะว่าประเทศไทยปลอดเชื้อ
ค่ะ
นะฮะ แต่ทั้งโลกเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวในช่วง วันอังคารนี้นะเราจะพูดว่าทั้งโลกมันเป็นยังไงนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสทั้งโลกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณอมรรัตน์นะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
หมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณอมรรัตน์ในช่วงเบรกที่2เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยสักครู่ครับ
ค่ะค่ะ